วัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นปืนมาใหม่เพื่อนๆครับ เป็นจาก ค่าย ZORAKI นะเป็นปืนจากค่าย ZORAKI รหัสรุ่น 4918เนี่ยผมอ่านตามข้างปืนนะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวใหม่จริงๆสำหรับผมเป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับที่ทำรีวิวตัวนี้นะงานจากค่าย ZORAKI นะตัวนี้ เรามาแกะกล่องดูดีกว่ามานะครับ หน้ากล่องก็จะบอกเป็นรุ่น 4918 นะครับ TD นะเป็นขนาด 9 มม. นะครับ P.A.K นี่ก็คือ ตามหน้ากล่องที่โรงงานแจ้งมานะครับ แกะกล่องมามีอะไรบ้างดูกันนะครับ พร้อมๆกัน เปิดกล่องมานะครับเพื่อนๆครับ เจอกับ1ละแส้ทำความสะอาดลำกล้อง 2 จุกยิงพลุแสงนะครับ แถมมาจากโรงงาน อันนี้เขาขายทั่วโลกเป็นมาตรฐานเดียวกันหมด มันจะมีจุกตัวนี้นะครับ แถมมา ซึ่ง ตัวนี้มันใช้ต้องบอกก่อนว่ามันใช้ในการยิงพลุแสงนะครับ สมมติว่าอันนี้เป็นแท่งพลุแสงสีส้มๆนะฮะ แท่งพลุแสง ผู้ขอความช่วยเหลือ ให้เอาผู้ของความช่วยเหลือมาใส่ตัวเนี้ย แล้วก็ยิง พอเรายิงปืนแบงก์กันเนี่ย พอจุดประกายปืนแบงก์กันเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะพุ่ง ฟูบขึ้นไปนะครับบนฟ้าเพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่ง ตัวเนี้ยปืนเขาขายทั่วโลกเนาะ แล้วก็บางประเทศ เขาสามารถเล่นพลุแสงได้ กฎหมายบ้านเขาคือให้ขายปืนแล้วก็พลุแสงได้ แต่บ้านเรานะครับ ให้นำเข้า ปืนแบงก์กันมาขาย ซึ่งสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ในข้อกฎหมายคือเป็นสิ่งเทียมอาวุธ ให้นำเข้าปืนแบงก์กันกับลูกกระสุนปืนแบงก์กันที่ทำจากดินแรงดันต่ำหรือว่าพลุระเบิดมาขายได้ แต่ว่าตัวพลุแสง หรือว่าผู้ขอความช่วยเหลือเนี่ย ไม่สามารถอนุญาตให้นำเข้ามาขายได้ สรุปคือเราขายได้แต่ปืนกับลูก ดังนั้นเราแกะกล่องมาเราจะเจอกับเจ้าเนี้ยแถมมาในกล่อง 1 แส้2 จุยิงพลุแสงนะครับ และ 3 ก็คือสารกันความชื้นเนาะ คู่มือนะครับ สุดท้าย ตัวปืนบวกกับ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะปลดแม็กก่อน ตัวปืนบวกกับ ปืนนะครับ ก็จะมีแค่1ปืน1แม็กเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีแถม2แม็กนะ ZORAKI จะให้มา1แม็กนะครับ จากโรงงาน ตัวปืนสวยไหมเพื่อนๆ ตัวปืนดูมีเสน่ห์ดูเท่ดีนะครับ เมื่อกี้ช่างยนต์ลองเล่นดูละนะครับ ลองเล่นดูก่อนที่จะทำรีวิวนิดนึง เพราะมันเป็นปืนใหม่เนาะผมต้องทำข้อมูลนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแค่สีเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือสีดำไม่มีสีอื่นนะ รุ่นนี้ยังเข้ามาสีเดียว มันจะคล้ายๆกับปืนกล็อก ทรงของ ZORAKI ที่เป็นกล็อกรุ่น 917 TD นะครับ 917 TD เพื่อนๆจำได้ไหม 917 TD 917 TD อยู่นี่ ตัวนี้ดังมาก ตัวนี้ก็ยัง 917 TD จะเป็นโมเดลทรงก๊อก 17 นะครับ รุ่น 917 TD ขายกันมาอย่างยาวนานนะฮะ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่ก็ตั้งแต่ราคา 15,000 16,000 17,000 ตัวนี้เหลือประมาณราคานะ 8,900 นะครับ แมกกาซีนตัวนี้กับ 917 TD จะทรงคล้ายๆกันแต่ใส่กันไม่ได้นะ แม็ก 4918 มาใส่ 917 ไม่ได้นะครับ ผมลองละ มันใส่กันไม่ได้นะครับ แต่แม็กทรงเดียวกันเพื่อนๆ อันนี้ 917 ก็ 8,500 แถมลูก 1 กล่อง โปรเดือนนี้นะ ซึ่งตัวนี้นะครับหน้าตาคล้ายกันเห็นไหมหน้าตาคล้ายกันแต่ตัวนี้จะดูทันสมัยกว่าเหมือน 917 แต่เพิ่ม safe มาให้เพิ่มตัวง้อนหลังอ่อน slider มาให้นะครับแล้วก็เพิ่มตัวสไลด์ที่เขาเรียกว่า มีผ่าสไลด์มาให้นะครับผ่าสไลด์มาให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ ตัวปืนก็ดูทรงทันสมัยขึ้นเนาะ ตัวนี้ จะคล้ายๆ 917 แต่ชื่อรุ่น ZORAKI 4918 TD รุ่นใหม่นะรุ่นใหม่นะมีระบบนะมีระบบ safety ให้นะครับมีระบบ safety ให้ระบบไกเป็นระบบ double single นะครับสามารถ double ได้เลยนะยิง double ได้นะครับหรือว่าจะเป็นง้างนก แล้วยิงเป็นซิงเกิลแบบนี้ก็ได้นะครับโดยน้ำหนักแล้วไกก็อยู่ประมาณสัก6 ปอนด์7 ปอนด์นะเพื่อนๆนะตัวนี้นะครับ ลำกล้องปืนเป็นขนาด4 นิ้วนะครับยิงหมดตัวคันค้างสไลด์ค้างนะครับมีลิ้นแม็กเพื่อค้างคันค้างสไลด์ นะครับมีลิ้นแม็กเพื่อค้างคันค้างสไลด์ magazine ตัวนี้เป็น magazine คล้ายๆกับ 917 ที่อธิบายไว้ 917 เนี่ยก็บรรจุอยู่ 18 นัด ตัวนี้นี่ครับเพื่อนๆครับมาที่กล่องนี้ ผมบรรจุลูกไว้เรียบร้อยแล้วผมอยากรู้ข้อมูล ในกล่องมี 50 นัดผมบรรจุไปเต็มเลยนะครับแถวหนึ่งใช้ไป3 แถวกับอีก3 นัดเท่ากับในนี้มี 18 นัด แต่ 18 นัดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าโอ้โหเพื่อนๆครับสปริงแข็งมากปืนใหม่ใส่ลูก 18 นัดนี่ดันกันตาเหลือกอ่ะ ผมแนะนำให้ใส่เต็มที่ 15 นัดพอเพื่อนๆครับ 15 นัดจะดีนะอันเนี้ย เดี๋ยวผมนับให้ดูเลย 1 2 นะครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18เห็นไหม18 นัดหมดนะครับ เป็นรุ่นที่จุ ลูกกระสุนได้เยอะมากตัวนี้นะบรรจุลูกกระสุนได้เยอะมากนะ18 นัดแต่แนะนำบรรจุ15 นัดพอนะไม่ต้องใส่เยอะนะครับไม่ต้องใส่เยอะ ข้างปืนข้างซ้ายสวยงามมากนะครับมี ฟูแล้วก็มี safe นะครับมีคันค้างสไลด์ตัวนี้เป็นตัวปลดลำกล้องนะครับปลดลำกล้องตัวปืน วิธีการปลดลำกล้องตัวปืนตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ ปลดตัวนี้ลงแล้วก็ดึงออกเลย บิดแล้วดึงออกเลยนะครับ ง้างนกไว้ง้างนกไว้ดึงสไลด์ถอยหลังแล้วยก แค่นี้ครับ แค่นี้มีแค่นี้นะ ZORAKI แล้วก็มีสปริง guide rod แล้วก็มีตัว guide rod นะครับมีแค่นี้ ตัวลำกล้องปืนเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูครับจะติดกับเฟรมล่างปืนเลยนะครับเพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลงนะเฟรมล่างเป็นโพลิเมอร์นะครับแล้วก็พวก ลำกล้องพวกสะพานไกพวกนกสับพวกอะไรพวกนี้ก็เป็นวัสดุอลลอยหรืออลูมิเนียมอย่างดีนะครับที่ใช้ในอุตสาหกรรมปืน blank gun นะตัวเฟรมบนเป็นสไลด์โลหะนะครับประเภทอลลอยนะครับที่เอาไว้ทำปืน blank gun เท่านั้นนะครับก็ไม่ใช่เป็นเหล็กใดๆทั้งสิ้นนะครับถูกนำเข้ามาในประเทศไทยให้เป็น สิ่งเทียมอาวุธนะครับเวลาขายซื้อขายก็ ผู้ที่ซื้อต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะถึงจะเป็นเจ้าของได้แสดงสำเนาบัตรประชาชนต่อร้านที่ ได้รับอนุญาตการขายปืน blank gun หรือมีใบป.5 ขายอย่างถูกต้องนะครับ ถ้าซื้อก็ต้องซื้อกับร้านที่มีใบอนุญาตแล้วก็คนที่เล่นก็ควรที่จะได้รับใบกำกับการซื้อจากร้านที่ได้รับอนุญาตขายอย่างถูกต้องนะครับอย่างร้านผมเนี่ยผมเวลาซื้อปืน blank gun เนี่ยหลังๆมาผมก็จะเน้นเลยว่าเราจะทำใบโลโก้ของที่ร้านแล้วก็ออกชื่อเสียงเรียงนามให้นะครับชื่อที่อยู่ร้านแล้วก็ชื่อลูกค้าหมายเลขบัตรประชาชนอะไรปืนยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรขนาดลำกล้องเท่าไหร่สีอะไรนะครับหมายเลขตัวปืนโครงปืนอะไรราคาซื้อไปเท่าไหร่นะครับเขาเรียกว่าใบกำกับการซื้อขายใบนี้ทางร้านก็จะเซ็นและประทับตาส่งไปให้กับตัวปืนในกล่องเวลาขนส่งจะได้มีปัญหานะครับเพราะร้านเนี่ยได้รับอนุญาตขายอย่างถูกต้องนะครับปืนก็นำเข้ามาอย่างถูกต้องมี serial number ในการนำเข้าอย่างถูกต้องนะครับผมเน้นเลยว่าทุกอย่างต้องถูกต้องเพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลงทางร้านจะออกใบกำกับให้ว่าเราขายไปเป็นปืน blank gun นะครับซึ่งยุคนี้สมัยนี้ผมบอกได้เลยว่าการไปเปลี่ยนลำกล้องไปดัดแปลงสภาพปืน blank gun หรือปืนบีบีกันใดๆทั้งสิ้นเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายอาญานะครับเวลา ถูกดำเนินคดีมาถูกจับมาเนี่ยถือว่าเป็นโทษร้ายแดงเป็นอาญาต่อแผ่นดินติดคุกก็ค่อนข้างนานมากนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าใครทำผิดกฎหมายไม่รอดหรอกครับเจ้าที่ตำรวจเขาเก่งอยู่แล้วนะอันนี้ก็ เป็นหน้าที่ของพี่ๆเขาแต่ของเราเนี่ยปืนพวกนี้นำเข้ามาอย่างถูกต้องขายกันอย่างถูกต้องแล้วไม่ต้องห่วงสำหรับคนที่จะซื้อไปใช้นะครับเราเก็บข้อมูลหลักฐานของคุณไว้ให้ทุกคนนะครับตรงนี้มาเดี๋ยวมาประกอบคืนนะครับ ก็ไม่ยากนะสำหรับปืน blank gun เราใส่เดือย guide rod เข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่แกนสปริง guide rod นะใส่ให้ถูกทางนะเพื่อนๆนะเอาด้านโคนที่มันมีดุมตัวเนี้ย ใส่สไลด์เข้ามานะครับในเดือยของเขาในร่องของเขานะครับ แล้วก็ ประกอบลำกล้องกับสไลด์เข้ามาแบบนี้ดึงถอยหลังมาเห็นไหมครับดึงถอยหลังมาจนสุดมันจะเข้าล็อกพอดีเป๊ะเลย นะและแนะนำให้นะเหนี่ยวไก นิดนึงเหนี่ยวไกไว้นิดนึงนะทีเนี้ยมันจะถึงขั้นตอนการใส่ตัวล็อก ตัวนี้มันจะยากนิดนึงนะเพื่อนๆนะ ดังนั้นมันจะต้องมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ควรจะเอามาช่วยมันก็คือใช้คีมแนะนำใช้คีม ของตัว Sig Sauer P320 หรือ ZORAKI 917 TD ก็ประกอบเหมือนกันเลยนะพอดึงสลักตัวนี้ออกได้แล้วก็ยกออกได้เลยทีนี้พอเราจะใส่ ตัวเนี้ยตัวล็อกสไลด์เนี่ยเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆครับแนะนำหาคีมมาตัวหนึ่งดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงนะ ให้เห็นเดือยตัวนี้นะครับแล้วเอาคีมเนี่ยดึง จับเดือยนะบีบนิดนึงนะดึงออกมาเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ดึงมาอย่างนี้แล้วปล่อยสไลด์เห็นไหมเพื่อนๆนะ บีบไว้นะบีบไว้ บีบไว้แล้วปล่อยสไลด์กลับมายัน ใส่สลักตัวนี้เข้ามาแบบนี้นะครับ ใส่เข้ามาปุ๊บปล่อยเลยปล่อยคีมได้เลยนะครับแล้วก็ตีกลับแบบนี้เห็นไหมมันเข้าตำแหน่งมันพอดีเป๊ะเลย จบละ เนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับตัวปืน ไอตัวปรับโหมดเนี่ย ตัว S กับตัว Full เนี่ยมีทั้งซ้ายและขวาเลยนะมีทั้งซ้ายและขวาเลย ผม grip ปืนตัวนี้ผมให้ความรู้สึกว่า grip มือตรงด้ามมันเนี่ย กระชับดีนะเหมือนจับปืนโมเดล Beretta PX4 จะคล้ายๆ Beretta PX4 เพราะว่าหลังอ่อนด้านนี้มันง้อนค่อนข้างเยอะหรือว่าเป็น Glock เป็นปืน Glock ที่ใส่ grip ตัวหนาเพื่อนๆครับที่มันมีตัวรับ เนี่ยตัวรับนิ้วเนี่ยเห็นไหม อารมณ์เนี่ยนะความรู้สึกโอเคเลยมา รายละเอียดตัวปืนน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันแล้วก็ วัดลำกล้องนะครับถุงเงิน ถุงเงินทำมาหากินหน่อยถุงเงิน ไม่ใช่หลับอย่างเดียวเลยในถุงเงินเนี่ย เดี๋ยวเรายิงปืนนะฮะเขาก็จะหลับอย่างเงี้ยนะครับถึงเวลาหลับแล้วเขากินอิ่ม น้ำหนัก907นะครับประมาณ9ขีดเกือบกิโลนะเพื่อนๆนะถ้าใส่ลูกกระสุนเข้าไปเต็มแม็กนี่น่าจะประมาณ1กิโลได้อยู่นะครับประมาณนี้ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะมายิงทดสอบกันสัก5นัดเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะนี่ก็ เป็นเวลาที่พอสมควรแล้วผมเกรงใจข้างบ้านนะอันนี้5นัด มันยิงเรารู้ละข้อมูลตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันบรรจุได้18นัดแต่ผมแนะนำ15ถูกต้องไหมแต่ว่าผมจะทดสอบปืนเนี่ยให้เพื่อนๆเห็น flash blank หรือไฟที่ออกปากกระบอกเนี่ยสัก5นัดพอนะครับ test ระบบนะ test ระบบนี่นะครับ ก่อนไปดูเรื่องของ น้ำหนักนะครับ ก่อนไปดูเรื่องของ ไฟ flash blank นะครับทดสอบนะเราดูน้ำหนักไปแล้วใช่ไหมเรามาดูความยาวของตัวปืนนะครับจนถึงหลังอ่อนเลยนะ8นิ้วครับ20เซน ตัวสไลด์เนี่ย7นิ้วนะครับ ตัวลำกล้อง นะครับลำกล้อง4นิ้วนะครับประมาณนี้ประมาณ4นิ้วนะครับลำกล้อง4นิ้ว มีระบบ safe ไก double single นะบรรจุ15นัดเดี๋ยวเรามา หูฟังหาย <laughs> เจอแล้วครับมาเดี๋ยวเรามายิงทดสอบกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มาทำโปรนะครับไม่แพงนะเพื่อนๆนะ ราคานะฮะราคาวันนี้นะ 8,500 บาท แถมลูก เดี๋ยวนะไปไหนนี่ 8,500 บาท นะจนกว่าจะมี การเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เอาไป 8,500 บาทแถมลูก1กล่อง50นัด ในราคานี้นะ1ปืน1แม็ก 8,500 แถมลูก1กล่อง นะครับ ปีใหม่แล้วไม่มีซองเหรออ่ะแถมซองไปอีกรุ่นนี้แอดมินแถมซองให้ด้วยนะ ใส่ซองได้เลยนะครับซองตัวนี้ ซองปืนดูนะครับ เดี๋ยวนะไม่ใช่ตัวนี้92ไม่ได้แป๊บนึงเพื่อนๆเดี๋ยวผมหาซองให้ ซองปืนน่าจะเป็น19นะ19ไม่ได้น่าจะ17แล้วครับทีนี้ ใส่ได้เลยแบบนี้เลย ใช้ซองปืนรุ่นก๊อก17ได้ครับเพราะโมเดลก๊อก17จัดไปนะครับอ่ะไหนๆก็สิ้นปีแล้ว ก็ซอง250 บาทนะครับมูลค่า250 บาทแถมไปนะครับแถมไป 8,500 แถมลูก1กล่องแถมซองปืนให้ด้วยนะครับ50 นัดลูกก็แถมเป็นตัวแรงสุดเลยนะครับปอกเงินบูกาตี้430 บาทตัวนี้แรงสุดและเวลานี้นะเสียงดังสุดแรงสุด เสียงมันจะเทียบเท่ากับลูกขนาด9 มมปืนจริงนะครับ มาทดสอบกัน ของแถมรู้ละ ตัวปืนนะครับ สังเกตที่ปากกระบอกจะมีไฟออกนะครับแล้วก็ช่องคัดปลอกตัวนี้จะมี ลูกกระสุนดีดออกนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บลูกที่ยิงแล้วมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ทดสอบปืนแบงก์กันนะครับทุกท่าน อุดหูด้วยนะฮะ1 2เรียบร้อยครับเป็นอันจบพิธี เสียงดังฟังชัดนะครับประกายไฟออกลูกค่อนข้างใหญ่เพราะเมื่อกี้ผมสังเกตแล้วนะฮะ ตากล้องถึงกับหลิวตาทันทีเลยนะตอนที่ผมยิงนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะข้อมูลพื้นฐานขนาดน้ำหนักแล้วก็ทดสอบให้ชมลูกที่ยิงแล้วมาเก็บมาก่อน ได้กี่นัดเก็บมานะครับ นี่คือลูกที่ยิงไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ นี่คือยังไม่ได้ยิงอันนี้ยิงแล้วนะครับ สิ่งที่เล็ดลอดออกจากทางปากกระบอกปืนนะครับจะมีตัวนี้ในปืนในปากกระบอกปืนเนี่ยมันจะมีเหล็กก้านถักอยู่นะไม่ต้องกลัวว่าไอตัวจุกเขียวๆเนี่ยมันจะหลุดออกมานะครับเวลามันหลุดออกมาชนกับไอตัวเหล็กถักเนี่ยเหล็กถักนี่ถ้าซูซูกิเนี่ยจะอยู่ประมาณ4จุดนะครับ มันมาเจอเหล็กตัวนี้ปุ๊บมันก็จะอุด เขาเรียกว่าหลุดออกตรงทางหน้าปืนนะครับประมาณนี้ ก็ไอจุกนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับจุกสีเขียวนะเพราะว่ามันกากบาทไว้เพื่อให้ ประกายไฟออกทางรูเนี้ยนะครับเท่านั้นแล้วก็จะมาเจอตัวกรองตรงนี้อีกนะครับก็ปลอดภัยแน่นอนแต่สิ่งที่เห็นก็จะมีแต่ไฟออกทางปากกระบอกเท่านั้นนะครับ ไม่มีอย่างอื่นหลุดรอดออกมานะครับถือว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับตัวนี้ ประมาณนี้ครับลูกที่ยิงออกไปแล้วแล้วก็ดินปืนที่ทำข้อมูลเนาะดินปืนที่ทำลูกปืนแบงกันเนี่ยทำจากดินเทาหรือว่าดินแรงดันต่ำ ดินพุระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งไม่มีอันตรายเนาะไม่ใช่ดินที่มาทำลูกปืนจริงนะอันนั้นแรงดันจะค่อนข้างสูงมากนะครับ ดังนั้นเขาเรียกว่าอะไรคนที่ขายปืนแบงกันเนี่ยก็จะต้องมีเขาเรียกว่าใบ ค้าดอกไม้เพลิงหรือว่าดินปืนด้วยนะครับก็ที่ร้านมีเอกสารทุกอย่างครบชัดเจนหมดนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับใครซื้อกับเราเราก็เขาเรียกว่าออกใบกำกับให้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอจบรีวิวตัว ZORAKI ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะ 4918 TD แต่เพียงเท่านี้ก่อน เพื่อนๆท่านใดที่ชอบที่ดูแล้วชอบตัวนี้รุ่นนี้ที่มาใหม่นี้แคปหน้าจอนะครับ แต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถแอด Facebook แอด Line มาพูดคุยกับพวกเราได้ หรือ ง่ายสุดถ้าเกิดใครที่ อาจจะแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอแล้วไม่เจอเนาะอาจจะแตะนะ พิมพ์เข้าไปใน Facebook เลยครับ Facebook นะพิมพ์ว่าช่างยนต์ BBM4 หรือนะครับหรือหจกนะครับห้างหุ้นส่วนหจกจุดห้างหุ้นส่วน M4 BB ลำปางนะครับ BB กันลำปาง อีกช่องทางหนึ่งนะครับ Line Official หรือไปที่เพิ่มเพื่อนของที่ Line นะครับ ไปที่เพิ่มเพื่อนที่ Line กดเครื่องหมายบวกเพิ่มเพื่อน ใส่เครื่องหมาย @m4 bb gun shop นะครับ @m เลข4 bb gun กันแล้วก็ shop นะครับ M4 bb gun shop กดเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ กดเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วก็จะเจอโลโก้สีเหลืองแบบนี้ เพิ่มเพื่อนแล้วก็แชทเข้ามาพูดคุยกับพวกเรานะครับแคปหน้าจอตรงนี้นะครับ บอกเอาโปรโมชั่นนี้ แล้วส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกับพวกเรานะครับพวกเราก็จะทีมแอดมินหรือทีมช่างที่ร้านก็จะมีข้อความตอบกลับไปพูดคุยกันนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับ สวัสดีครับ